สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่อง พุทธองค์ ทั้งหลายที่ ปิดพุทธันดรไปแล้วนะครับ นะยังโปรดสัตว์อยู่นะครับไม่ใช่ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ bye bye เลยนะครับไม่นะฮะ นะคือเถรวาทเนี่ย การรับรู้ของเถรวาทที่มีต่อสิ่งต่างๆในการโปรดกระบวนการทั้งหลายเนี่ย ยังอยู่ในวงแคบนะครับไม่ได้กว้างขวางจริงๆ นะครับพุทธองค์ทั้งหลายที่เรากราบไหว้บูชาทุกวันนี้นะ ที่เชื่อมได้ก็มีไงใช่ไหม นะหลายคนก็เชื่อมได้พุทธองค์ทั้งหลายเนี่ย ท่านยังโปรดอยู่นะครับนะแล้วก็ มีหลายคือเกือบทุกองค์แหละยังมีแบ่งภาคลงมาโปรดสัตว์อยู่เรื่อยๆนะครับ แบ่งเป็นภาคส่วนลงมานะครับภาคส่วนที่ ช่วย เหล่า มหาโพธิทั้งหลายหรือว่าโพธิสัตว์ที่ได้รับคำพยากรณ์นะครับ ในการที่จะโปรดสัตว์ต่อไป นะครับ คือการโปรดสัตว์ในแต่ละพุทธันดรเนี่ยประกอบด้วยองคาพยศหลายส่วน นะครับมีทั้งพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์แบ่งภาคลงมา ช่วยนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่อรหันต์ นะครับมีอรหันต์โพธิสัตว์ คือมันมีหลายภาคส่วนมากใน การโปรดในกระบวน ในงานโปรดของแต่ละพุทธันดรเวลารวมบารมีลงมาของแต่ละพุทธองค์นะครับลงมาปั๊บเนี่ยมันก็จะมีทั้งพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ภาคส่วนอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ภาคส่วนของ องค์นั้นองค์นี้อะไรเงี้ยนะมาลงมาช่วยกันนะครับ นะ แม้กระทั่งองค์ที่จบไปแล้วก็มีแบ่งภาคลงมาเหมือนกันนะครับ นะไม่ใช่แบบที่เรารับรู้กันมาแบบเถรวาทอะจบละดับขันธ์ปรินิพพานมาแล้ว นะแต่ว่าเราไปกราบ รอยพระบาทรอยพระหัตถ์เนี่ยดูดิ ใช่ไหมบางคนก็ยังเชื่อมได้อยู่เชื่อมองค์ท่านได้อยู่อย่างเงี้ยนะ คือแค่กราบไปว่างๆก็เชื่อมหมดนะครับผมไป รอยพุทธบาท สี่รอยที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เชื่อมได้หมดเลยนะครับเชื่อมได้หมดเลยนะ คือมาทุกพระองค์อ่ะพูดง่ายๆนะเวลาเรา แบบโพล่งแบบว่างๆเนี่ยพุทธองค์ก็จะมาเป็นกำลังร่วมนะครับทุกที่ นะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปตรงรอยพระบาทรอยพระหัตถ์ก็ตามนะครับ แค่ออกอากาศอยู่นี้ก็เชื่อมท่านได้หมดนะครับนะแล้วแต่วันไหนองค์ไหนท่านเชื่อมมา บางทีก็เป็นมหาพุทธะเชื่อมมาอย่างเงี้ยนะ องค์อโมฆสิทธิองค์ อมิตาภาอะไรเงี้ยนะก็เชื่อมมา อยู่ตลอดนะครับ ขอให้โปรดสัตว์เถอะเราเป็นกำลังปุ๊บเนี่ยท่านก็บางทีก็ท่านส่งอานุภาพมาช่วย ร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะ มันได้ทุกที่นะครับนะนั่นคือเข้าใจดีๆนะครับท่านไม่ได้ ทิ้งสรรพสัตว์ไปไหน แต่ว่าท่านจะไม่รวมบารมีลงมาอีกแค่นั้นเอง ไม่รวมยกเว้นแต่ จะเข้าสู่ เนื้อหาของมหาพุทธะคือแบ่งภาคลงมาโปรดอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสะสมบารมีถึงจุดหนึ่ง ก็รวมลงมาเป็นองค์พุทธะอีกหนึ่งรอบก็มี นะครับ อาจจะพอเป็น มีพุทธันดรอีกหนึ่งพุทธันดรเกิดขึ้นจากพระองค์เดิมนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่เนื้อหาของมหาพุทธะทันทีนะครับนะอันนี้สิ่งเหล่านี้ก็ เถรวาทก็ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการถ่ายทอดลงมา จากเหล่ามหาโพธิทั้งหลายนะ เป็นเนื้อหาที่เขาเรียกว่ารู้กันเอง นะครับว่ามันมีอย่างนี้อยู่นะกลไกการโปรดของสังฆวัตทั้งหลายอย่างนี้นะ นะครับโอเควันนี้ก็จบแล้วนะเรื่อง เหล่าพุทธองค์ทั้งหลายยังโปรดสัตว์อยู่ แม้กระทั่งว่าจะจบพุทธันดรของท่านไปแล้วก็ตามทีนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ